สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะกลางวันนะ ยกมือไหว้ใจว่าบ่ห้ามลิเกผิวดำกับไหว แต่ใบหน้าเธอซื่อทายที่ชื่ออะไร อาจทำไมสวยนี่ก็จะได้ ทำทม แม่เขาว่าเขาเน้นและกันมาเย็นนี้ ด้วย ช่วยกันเชียร์จ้า
ถึงเสียง คงจะแห้ง ร้องจนแสบคอหอย เธอได้
ดูสนิทสนม กาพิรม ในยามศรัทธา
เสียงวอนอ่อนหวาน ขอทานศรัทธา แฟนเจ้าไม่ได้มา ตั้งตาชมกระต่าย สามคน รอเขาไป ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมกระต่าย อ่อน
ขอบคุณครับแล้วผมแล้ว
กัน
ว้ายตายแล้ว
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะ
ยายแหลมมีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ
ขอบคุณครับ
ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปดูความจริง ลมหนาวพัดยามราตรี ยายแหลมโสพีก็คือที่เพียงเรา ไทยน่าชมตั้งแต่เราโตยังพาลูกกันเลยนะ แม่ขออยากแม่เลยนะพรุ่งนี้กลางวันก็มีอย่าลืมมาเชียร์มาชมกันนะคะ
ลืมไปลืมได้ ก็เชิญที่จนคนไร้เงินเดินอย่างต๊อกน้องบอกว่าโต
ข้างหน้ายังว่างนะ ด้านหลังมาถึงแล้วเชิญเลยครับ เก้าอี้ยังว่างมากมายทีเดียว
มาแล้วพี่สาวคนสวยอะไร หัวใจผูกพัน
พวงละสามบาทนะครับ
เป็นงานคน
ขอบคุณครับขอบคุณคุณป๋า
คนไหน แฟนผมคนไหน มองครั้งใดหัวใจผมเต้น คนที่แต่งตีบ้านเย็นชิมนะละมุนน้ำหอมยังกลุ่นที่กินแก้มนา แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน
เสียงจะเป็นดังๆเลยแล้ว พระเอกคู่น้องครับธเนศน้อย เสียงเสน่ห์ครับ
เชิญครับเชิญรับฟัง
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ แต่ตอนนี้ยังรอมาลัยน้ำใจอยู่นะครับ
น้องนิดอุดรน้องคอนขอนแก่น
อย่าลืมอะไรให้คนแก่ด้วยนะจ๊ะ
อุบลน้องแน่
มากันเลย
สาวแอนคนกาฬสินธุ์